มากกว่าความตายคือความกลัวที่กำลังจะตายไงล่ะ พวกและค่อยๆสติเลือนลางไปทีละนิดทีละนิดจนเริ่มกลายเป็นซอมบี้ การกลายร่างถูกกัดกินทีละนิดทีละนิด แกเป็นปีศาจ ที่ยังนายกับไอ้คนกากเปไม่ดี มันก็มีส่วนที่ทำให้พวกแกตายด้วยเราควรจะโยนมันออกไปไหม
ฉันจะแกล้ง มันเอา
ถ้าแกกล้า แกก็ฆ่าฉันเลยสิวะ ฉันอยากตายมากกว่าโอ้ยจริง
อย่าฉันจะแกล้งมัน
ตายไม่ง่ายแบบนั้นหรอก มันยังพอมีประโยชน์มัดมันไว้และพาตัว
นี่ โอเค
เฮ้ย ปล่อยฉันสิเฟ้ย ฉัน ประธานดูเหมือนว่าพวกที่ออกไปสำรวจจะไม่กลับมาแล้วเราจะทำยังไงกันดี มีพวกซอมบี้อยู่มากมายในตึกนี้ พวกเราคง เรียกฉันว่าประธานเถอะ แล้ว ฉันเป็นคนอนุญาตให้พวกเขาลงไปสำรวจ อย่าโทษตัวเองเลยค่ะ ทุกคนก็อยากรอดกันทั้งนั้น ฉันกังวลเกินไป ถ้าตอนนั้นฉันคิดให้ถี่ถ้วนกว่านี้เรื่องทุกอย่างกับชีวิตของเธองั้นเหรอ เธอมาทำอะไร สาวน้อยต้องมาตายเพราะฉัน ฉันจึงอยากจะมาบอกลาเธอน่ะ ออกไป ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอ นายเกลียดฉันเพราะว่าฉันมองโลกในแง่ดีกับยาประสาทและกับว่าจริงนั่นเป็นความจริง มันเป็นความผิดของฉันเอง
อย่าอุ้ย
ฉันแค่อยากจะมาขอโทษเธอ
โอ้โหกระเด็นกระดอนไปแล้ว
แต่ตอนนี้พนักงานของฉัน
Aha!
ฉันขอร้องให้คุณช่วยพวกเขาด้วย แต่ตอนนี้มีแต่คุณเท่านั้นที่สามารถช่วยพวกเขาได้ ขอแค่นายพาพวกเขาออกไป
Mhm.
นายจะด่าฉันอย่างสุภาพได้
โอ้
และฉันก็ขอโทษด้วย ฉัน ตราบใดที่นายโกรธนายจะทำอะไรกับฉันก็ได้ตามที่นายต้องการ
แป๊บหนึ่งค่ะ
ประโยชน์ ในสังคม
ไปค่ะ
มีผู้หญิงสักกี่คนกันที่ไม่ต้องก้มหน้ารับใช้ผู้ชาย แต่ฉันก็ทำมันสำเร็จ ฉันไม่ประนีประนอมกับใคร ฉันไม่เคยทรยศคนที่นับถือเอง และฉันมันอย่างซื่อสัตย์ แต่ในใจมีสิ่งสำคัญกว่าเรื่องเหล่านี้
Mhm.
ฉันไม่เคยได้รับความ มาตั้งแต่เด็ก แต่วันนี้ฉันจะอดทนเพื่อพิสูจน์ว่าตัวฉันไม่ได้เป็นคนแบบที่นายพูด
Mhm.
เจ้าเตี้ยนี่จำสิ่งที่สัญญากับฉันเอาไว้ให้ดีๆด้วยล่ะ
โอ้ เดี๋ยวเปิดไฟแล้วคือมันเริ่มจะก่อน
ฉันจะไม่ใช่
Mm. Ah!
ไม่เอาฉันจะแกล้ง ฉันจะทำ
Mhm. Oh!
ขนมปังเดี๋ยวฉัน
<laughs>
กิน กินหอมไปก่อนนะ ทุกคน มะเขือเทศ โอ้น้ำเต็มพอดี แล้วก็ เอาปลาทอด
Mm.
เร็ว
อบ
นี่นะหมีไปเร็ว
ได้
กดที่ กระบะ
ไปซะ ถ้าฉันทำให้เธออับอาย และมันสามารถทำให้เฉิงเหยากลับมาชีวิต ฉันจะทำมันไปเป็นร้อยๆครั้งแต่น่าเสียดาย คนของเธอพบกันที่ห้องประชุมในอีก1 ชั่วโมง ฉันจะพาพวกเขาออกไป เธอจะช่วยพวกเรางั้นเหรอ ฉันไม่ได้ทำแบบนี้เพื่อเธอ ฉันทำเพื่อเฉิงเหยา ไม่ว่าฉันจะเกลียดเธอแค่ไหน แต่เฉิงเหยาก็มักจะปกป้องเธออยู่เสมอ เธอต้องมีชีวิตอยู่ในส่วนของเฉิงเหยาด้วยฉันไม่อยากให้เฉิงเหยาต้องมาตายเปล่า แต่ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ ฉันรู้แม้ว่าเธอจะหัวเราะอยู่ตลอด แต่เธอก็ยังคิดมากอยู่เสมอ กลัวว่าจะเป็นภาระของฉัน กลัวว่าตัวเองจะไม่มีประโยชน์ กลัวว่าฉันจะทิ้งเธอไว้ข้างหลัง แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่าเธอสำคัญกับฉันแค่ไหน แม้ว่าฉันจะเกลียดเรื่องโดยระบบของพระเจ้า แต่ฉันก็ยังกลัวอยู่เสมอ ฉันมักจะกลัวและไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่เพราะมีเธอทำให้ฉันมีความกล้าหาญและมั่นใจในตัวเอง ฉันขอโทษนะ ที่ดูแลเธอไม่ได้ดีพอ แต่ฉันต้องไปต่อ แต่ไม่ต้องกลัว ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอกลายเป็นพวกซอมบี้หรอก ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะ ฉันไม่ให้เธออยู่ในใจของฉัน และฉันไม่มีวันลืมเธอเลย นี่ที่นายบอกว่าจะพาพวกเราออกไปเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ พี่หลีสัญญาณในของดังในตอนนั้น ตอนนี้ซอมบี้ในตึกน่าจะไปรวมกันอยู่ที่นั่นแล้ว สถานการณ์ตอนนี้แย่กว่าตอนที่เราเข้ามา ถ้าเราต้องพาพวกเขาออกไปฉันกลัวว่า ขึ้นอยู่กับคนคนหนึ่ง แกจะทำอะไร ไปฉันเฮ้ยแกจะทำอะไรกับฉัน ไม่ต้องกลัว ฉันไม่กล้าแกหรอก ฉันแค่จะพาแกออกไป ถ้าตัวให้และ ที่ ผู้หญิงมากมายอีก เทมาด้วยล่ะ จริงแล้วพวกเธอไม่ ร้ายหรอกนะ พวกเธอก็แค่ติดตามคนผิดเท่านั้นเอง ซอมบี้เต็มไปหมดเลย พวกเราจะออกไปได้อย่างปลอดภัยจริงๆงั้นเหรอประธาน ไม่ต้องกลัวนะ พวกเราจะออกไปด้วยกัน เอาล่ะ ถึงเวลาแล้วขอให้โชคดีนะยามาดะ แกจะทำอะไรกับฉันล่ะ ผมขอทำตามที่บอกทุกอย่างเลย ได้โปรด ผมจะเชื่อฟังคุณ ถึง ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย เอาล่ะยามาดะกำลังเป็นตัวล่อซอมบี้ให้เราอยู่ พวกเราจะใช้โอกาสนี้แหละรีบๆไปซะ เร็วเข้า วิ่ง เกิดอะไรขึ้น ประตูเปิดไม่ออก บ้าเอ้ย ประตูล็อกอย่างนั้นเหรอ จับฉันมาขนมปัง ใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันยังไม่อยากตายได้โปรดยามาดะซัง โอซาวะ อาโออิ รีบดึงฉันขึ้นไปเร็วเข้า อึ๊บตึง ขอบใจพวกเธอมากเลยนะ ฉันไม่ลืมคุณเลย หลังจากที่ฉันกลับบ้านแล้ว ฉันจะชดใช้ครอบครัวของพวกเธออย่างเหมาะสม เอ๊ะ ว้า ยามาดะทำไมถึงทำแบบนี้ ก็ใช้พวกเธอเป็นเหยื่อล่อซอมบี้ไงล่ะ เพื่อที่ฉันจะได้มีโอกาสหนีออกไปได้ ฉันดีใจนะที่ได้มีคนช่วยฉันก่อนตาย เดี๋ยวเข้าทุกคน ยามาดะ ฮ่าฮ่าฮ่าขอบใจละสิที่ฉันยังไม่ตายแถมมีปืนด้วยฮ่าฮ่าฉันไปเอาปืนกับรถนี่มาจากประธานนะเดินเร็วเลย ได้เวลาที่พวกเราจะมาสนุกกันแล้ว
มีแต่บรอกโคลีบรอกโคลีอีกแล้วเมื่อกี้การนี้อีกแล้วนะพี่
เอาละนะเริ่มเกม ฮ่าฮ่าฮ่า
งำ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 อุ้ยขอเอาอีกเอาอีกเอาอีก
พวกแกทั้งหลายจงกลายเป็นอาหารให้ซอมบี้ไปซะฮ่าฮ่าฮ่า
อย่าเพิ่ง
โอ้ย หยุด ไม่หนีฮ่าฮ่าตาย ช่วยด้วย เป็นผู้หญิงที่ปัญหาซะจริงๆ เก้าอี้ตัวเดียวบังฝนได้เหรอวะ ดีนะไม่ล้างมาเร็วเข้า เธอบาดเจ็บหรือเปล่า ฉันกลัว ฉันยังไม่อยากตาย ติดตามเธออยู่ อย่าออกไป เจลลี่เธอแว่นเหรอ ค หัวอยู่ในกระป๋องนั่นเหรอ เอามาสิฉันจะยิงให้ไส้แตกเลย ที่ดีพวกเราควรทำยังไงดี ตอนนี้ที่นี่ และมันจะดึงพวกซอมบี้เข้ามาในไม่ช้า คิดสิ่งที่ตรงเข้า เปิดระบบแลกเปลี่ยน ฟิง คุณสมบัติของคุณไม่เพียงพอที่จะแลกเปลี่ยน
วันนี้จะกิน
คุณสมบัติของคุณไม่เพียงพอที่จะแลกเปลี่ยน ตอนนี้
ปลา
เรื่องฉุกเฉินนะ
อีกแล้วอ่ะ
โอเคสิมาเช็คก่อนได้ไหม ที่ระบบสุดเทพฉันเป็นระบบที่ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้ากฎคือกฎฉันไม่สามารถให้สิทธิพิเศษกับคุณได้ นี่คุณไม่เข้าใจจริงๆงั้นเหรอเขากำลังพูดกับตัวเองอย่างนั้นเหรอ ไม่รู้สิ นี่คือ
ฉันจะเอาไข่
โอ้สิ่งนี้สามารถแลกเปลี่ยนได้
ลง
พวกนายรออยู่ที่นี่ อย่าออกไปล่ะ มันอันตรายมาก สิบสิบสิบเข้าใจแล้ว พวกมันคงกลัวเป็นหัวบดแล้วสินะ <laughs> ไอ้สุนัขบ้าจากประเทศเฮ้ย
ฉันจะเอาน้ำ
ภูมิใจนักเหรอที่หลบอยู่ในตราเด็กนั่นนะ ฮ่าดีมากในสุดก็มีไอ้โง่โผล่หัวมาสักที
ใช้แก้วสัก
ไหนดูซิว่ากังฟูของแกกับปืนของฉันอะไรจะเก่งกว่ากัน ฮะ ฉันรอมานานแล้ว กลายเป็นเศษเนื้อบดไปซะไอ้โง่เอ้ยฮ่า
อ๋อทุกคน
โทษทีนะแต่ แกคงไม่สมหวังแล้วล่ะฮะ
ตี
ไฟไหม้ทั้งคัน ตัว สำหรับแกการตายแบบนี้มันดีเกินไปด้วยซ้ำ ที่ดีหญิงมาก ผมคิดว่าพวกเราจะไม่สามารถจัดการกับมันได้ซะแล้ว ว่าแต่คุณเอาน้ำมันมาเยอะขนาดนั้นมาจากไหนงั้นเหรอ
น้ำก่อน
ฉันบังเอิญไปเจอ